มาต่อกันคลิปที่สองครับ กับภารกิจตามหา รถแบ็คโฮขนาดห้าตันนะครับ มีลายแยก นะครับ คันนี้ก็เป็นห้าตันเหมือนกัน เป็นยี่ห้อโคมาสุนะครับ มีลายแยก นี่ครับ ตามท่านสทไปก่อนครับ ก็สี่ตันห้าตันนะครับ ได้หมด แต่ไม่เอาหกตัน เพราะว่าหกตันมันจะใหญ่เกิน นี่คือหกตันนะครับ หกสิบก็คือหกตัน
ดูแต่ดูอันนี้ก็คือสิบห้าตัน
ฮะ ใหม่เนาะ
เอฟ ซี นี่
อืม ยังไม่เท่าไหร่เลย ขายแล้ว มาขายซะแล้ว เครื่องอะไรใหม่หมดเลยอ่ะ ใช่ ดูดิ ไอ้พวกรอยเมจิกยังอยู่เลยอ่ะ ยังตรง mark อยู่เลย ยังไม่เพี้ยนเลย
ดู
เขาเข้ามาขาย <laughs> ทำไม
ดูบ่อยๆ
เออ เบาะยังมีถุงพลาสติก
มันเป็นเหมือนรถยังไม่ได้ใช้
มัน มันไอ้นี่หรือเปล่า มันตกรุ่นหรือเปล่า มันตกรุ่นหรือเปล่า เขาก็เลยเอามาขาย
ชั่วโมง
ศูนย์ ไม่จริง นี่ไงพี่เก่ง มันจะบอกอยู่ข้างหลังนี่หมดเลย เนี่ย อยู่ข้างหลังเนี่ย
เดือนสิบหก
มาดูท่านสทจะเดินดูคันไหน แต่เราดูดูดูไปก่อนนะ ที่จริงก็อยากให้ได้หกสิบแหละ แต่นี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 ่คันเนี้ย มองเข้าไปสวยเลยนี่ พี่เก่ง เนี่ยมันต้องคันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหกสิบหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน เท่าไหร่อะ โอ้ยหกสิบตัวนี่ มันใหญ่เกิน เออ มันหกสิบ มันต้องเล็กกว่านี้ เออ เราต้องไปโซนที่เล็กกว่านี้ ไม่ใช่นะหกสิบหมดเลย ถ้าอ่านว่าหกสิบก็คือหกตันไม่เอา ถอยไป ถอยบีกเรากระปู กระปูเล็ก ถอยบีก เราไม่ชอบของใหญ่ เราต้องการรถเล็กๆ นี่นี่ต้องข้ามไปฝั่งนู้นอะ หรือเปล่า หรือว่าเห็นท้ายตรงนั้นก็ใช่ อันนี้หกสิบเหมือนกัน ผมว่าหกสิบทั้งหมดแหละ เออ โซนนี้น่าจะเป็นรถหกสิบทั้งหมด นั่นนะ นี่ห้าตันอยู่ตรงนี้ นี่ห้าตันอยู่ตรงนี้ ห้าตันอยู่ตรงตรงนี้ฮะห้าตัน อืม เนี่ย พี่พี่เก่ง ถ้ารถลักษณะเดิมๆเครื่องก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ นี่คือรถเดิมๆแต่ข้อเสียของคำว่ารถเดิมๆอ่ะ มันจะเป็นรุ่นเก่า มาดูครับ มันจะเป็นรุ่นนี้เลย เก่ากึกเลยอ่ะ เนี่ย
สั้นกว่า
ตัวเนี้ยโคบัสุโคบัสุ
มันเล็กก็เล็กไปเลยเนาะจากหกสิบลงมาก็เล็กไปเลย
ใช่โคบัสุนี่คือนี่คือเดิมจริง
ห้าสิบห้า
อันนี้ญี่ปุ่นเนาะพี่เก่งเนาะอันนี้น่าจะญี่ปุ่นเนาะคันเนี้ย
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นถ้าสภาพนี้ญี่ปุ่น บอกเลยนะ ดีกว่ารถบิวนะเนี่ยเห็นสภาพอย่างเงี้ยดีกว่ารถบิวนะ เห็นว่าสีจางๆจืดๆสนิมขึ้นอย่างเงี้ยดีกว่ารถบิว อ้าวเดินดูอะไรที่มันสะดุดตาเราหน่อยสิ
ห้าสิบห้า
ไหนพี่เก่งพาเดินดูหน่อยดิ
ภาพ
เอาที่แบบว่า เอาที่แบบว่าเห็นแล้วแบบมันอือหือมัน
ยังไม่สะดุดอ่ะ
คือยังไม่นั่นแหละตอนเนี้ยยังเลย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ดูดิ เห็นไหมเราก็ต้องดูให้ดีนะ
ไม่เข้าตากรรมการเลย
ฮะ
ไม่มีหรอกมีแต่หกสิบแล้วถึงจะดูดี
มันมันไม่เข้าตาอยู่
คือถ้าถ้าเครื่องดีก็ไบเทคก็หมดสภาพ
นี่นี่นี่มาเบิ่งคันนี้นี่
ส่วนมากไบเทคจะไม่เหลือ
คันเนี้ยนี่
เจ๊ยาง
เออ
ไป
เนี่ยคัน
เจ๊ยาง
คันเนี้ยที่เข้าตาที่สุดคือคันนี้
ในเนี่ย
นี่เออคันนี้ นี่คือเดิมแท้
ไม่ผ่าน
เห็นไหม
ผมมองปัดเดียว
ไหนตรงไหน
นี่ไง
แท็กยาง
นี่ไงเฟรมไง
สนิมอ๋อเฟรมผุ
ไปมาแล้ว
นี่เนี่ยคือเดิม
เดิมไง
<laughs> เดิม
เดี๋ยวนี้คือผมแพ้เลย
เออเดิมแท้
จอดอยู่ในน้ำทะเลเปล่าหมก
ตบตาไม่ได้อะ
อืม
ปลาใช่ไหม
ตบตาไม่ได้อะหมกไม่ได้
น่าจะเป็นช่วงล่างอยู่กับน้ำเค็มอ่ะแต่ว่าพวกเครื่องพวกอุปกรณ์เดิมหมดครับตัวนี้
มีเหลือแต่อะไรวะ
ไม่ผ่าน
อ่าเดิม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  ได้อยู่แต่ช่วงล่างไม่ได้แต่ ข้างหลังได้
อ่าผมส่งเลขบัญชีให้เดี๋ยวเฮียเอาบัตรประชาชนให้ลูกน้องผม
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย ใครที่เข้ามาดูก็บอกพูดเป็นเสียงเดียวกันก็ บอกว่าตาร้ายได้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆจะจะไม่สับไปสับมานะจะเดิน เดินไป อย่างนี้ก็โอเคอยู่มันก็เดิมอยู่แต่ว่ามันเป็น รถ บิวมา เนี่ย <coughs> คันนี้ก็บิวมา ดูมงกีก็รู้ครับบิวหมด นี่ก็ใช่ ก็ต้องทำใจนะเพราะว่ารถราคาเขาไม่แพงด้วย นี่ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้า พี่คูพี่คู อันนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้น่าจะ ทำมาหมด ทำมาหมดเลยอะ ทำมายันช่วงล่างอะแต่ท่านสทที่จริงก็อยากได้ประมาณเนี้ย อ่าอยากได้ประมาณนี้แหละแกอยาก
คือสู้
แกอยากได้ประมาณนี้แหละ แต่ผมชอบว่าใบแท็กอะไรมันมันดีหมดนะ
ใหญ่ใหญ่กว่ารถอีกอะ
แต่มันเป็นรถบิ้วมานะ บิ้วมา มันดูไม่ยากหรอกรถบิ้วอะสีมันพอกมา แต่ก็โอเค สภาพ ได้เรื่องอยู่เหมือนกัน <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
คือเรามาดูรถดีเราต้องติน้อยที่สุด มีเราต้องหาที่ติติเยอะคันไหนติน้อยที่สุดคันนั้นแหละจะเข้าตากรรมการ
ครับ แต่มันบางทีเราก็พูดยาก <laughs> ถ้าออกคลิปเราก็พูดยากเอาติในใจเอา น้อยคันที่จะไม่ทำสี นี่อย่างเงี้ยก็ทำนะเนี่ยนี่ก็ทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะทำอยู่ นี่ก็ทำทำสี ต้องดูให้ดีเลยนะครับ รถพวกเนี้ยจะตบตาได้ อ่ากับลูกค้าที่มากันเอง อย่างสมมติว่าผัวเมียมาด้วยกันอย่างเงี้ยเมียจะชอบรถสีสวยๆ แต่ถามว่าสีสวยๆที่เขาบิ้วมาเนี่ยภายในมันอาจจะดีก็ได้เขาก็อยากจะเพิ่มมูลค่ามันขึ้นมานะครับให้ดูดีๆเนี่ยเห็นไหมอย่างคันเนี้ย สภาพข้างในก็โอเคอยู่นะ แต่น้ำมันเครื่องมันก็กระเด็นอย่างว่าอะไรเนี่ย ก็สามารถลอง ท่านสท นี่ฮะมันลองได้ทุกคันเลย เนี่ยเสียงเสียงเครื่องมันก็โอเคอยู่แล้วเนี่ย
ควันไม่มี
ฮะ
ควันไม่มี
อ่าเสียงเครื่องมันก็โอเคอยู่นะ เสียงเดินเดินก็นิ่มอยู่
ถ้ารถขนาดเล็กว่ารถญี่ปุ่นโตต้า
คันนี้มันไม่มีลายแยกนี่มีไหมไม่มี ไม่มีลายแยก
ไทย
เนี่ย เสียงนิ่มอยู่ด้วยนี่ เสียงนิ่มตัวเดินนิ่มแต่มันไม่มีลายแยก
เออไม่มีอะไร
เราไปดูข้างหน้าก่อนทะลุไปดูข้างหน้า
ดูดูฟาร์ม
ตัวตัวนี้ดีไหมนี่ฮะ
ดูฟาร์ม
ฮะ
น้ำมันไหลออกเครื่องเลย
เออน้ำมันกระเด็น แต่ถามว่าน้ำมันกระเด็นหมดแหละมันอ่าเกวัดน้ำมันเครื่องมันอยู่ต่ำ
เอาน้ำอยู่
เนี่ย ท่านสท แคทนี่ดี
ฮะ
นี่นะแคทนี่นะ มีลายแยกด้วยนี่
พอมีอยู่
เอออย่ามองข้ามสิ สวยด้วยนี่ เนี่ยข้างในก็โอเคอยู่ไม่ใช่บ่ ดูดีๆ
เนี่ยสวยอยู่
สวยอยู่ด้วยนี่
เออเพชรจะนี่สุด
แต่มันเป็นหกสิบบ่นี่หรือเท่าไหร่นี่หกสิบด้วยนี่ ฮะ
สามศูนย์หกไม่ได้น่าจะมันจอดในรถเดียวกันนี่แหละ
เข้าหกสิบไปเลย
หกตันน่ะ
น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบกว่า
สามศูนย์หก
เออ
เข้าหกสิบไปเลย
เทียบเท่าหกสิบเลยคันเนี้ย ดูดิคันใหญ่เบ้อเร่อเลย
รถเก๋งรุ่น
ไม่ห้าก็หกตันเนี่ย
แต่ดูหน้าน่าจะห้าสิบกว่านี่แหละเพราะว่ามันจอดในรถเดียวกัน
อ่าในในในรถห้าตัน ห้าตันห้า สวยอยู่คันเนี้ยสวยปะ
เหตุวิ่ง
มันเยอะอ่ะทุกคน พอเข้ามาจริงๆอ่ะเราจะลายแบบ
เนี่ย
ตาเราจะลายไปหมดมันจะดูไม่ค่อยออกหรอกมันเยอะ
ดูไม่ออกเลย
ไม่ใช่ว่าผมมาตำหนิของเขานะ อันนี้คือ เขาเรียกว่าแนะนำให้กับคนที่ไม่ไม่เคยมานะครับ ให้เป็นดูเป็นวิทยาทาน ของเขาทำสีมาก็จริง แต่บางทีมันก็ดีแหละเขาอยากเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าถ้าไม่ทำสีขายได้ห้าแสนถ้าทำสีลงทุนหมื่นนึงก็ขายไปอีกห้าแสนห้าอย่างเงี้ยนะครับ
พูดแน่นอยู่นะคันนี้
นะตัวนี้ได้ไหม
ลอยขาวๆสวย
สวยอยู่เนาะอันนี้เนาะโอเคอยู่นะแคทคันเนี้ยถ้าท่านสด
คันนี้พูดแน่น
ฮะ
พูดแน่นแน่นแน่นหมดเลย
เออเบอร์ดูเบอร์ไว้ดูเบอร์ไว้ดูเบอร์ไว้สตาร์ทได้ดิพี่เก่งลองดูดิอย่าสวิงไปชนข้างข้างหน้ากันแล้วกันแหละมีกุญแจไหมเรียกบริกรมา
มีลายเจ้าของข้างเลย
อืมมันก็เขาก็บอกดิลองดูดีๆเอาคันเนี้ยลองเล็งไว้สักคันอืมลองสตาร์ทดูสิติดไหมติดไหม
ไม่เล่น
ไม่ติดแบตไม่มี
นี่นี่
สตาร์ทให้มันติดสิเสียงอะไรอ่ะภายในก็สวยอยู่นะ
ชั่วโมงมันอยู่ตรงไหนอะมันมีที่มีตัวเลขอะ
ชั่วโมงมันอยู่ด้านข้างล่างอ่ะมีไหม
โอเคอยู่นะ
เสียงน้ำมันฉีดดีอยู่มันเดินได้นี่พี่เก่งลองขับดูสิเดินถอยหลังออกมาดิเดี๋ยวผมลงก่อน
แน่น
เดี๋ยวผมลงก่อนถอยหลังออกมาชมดิเอาออกมาดีๆเผื่อเข้าตากรรมการก็จะได้เล็งเอาไว้ยกแล้วก็ถอยออกมาพี่โอเคอยู่นะคันเนี้ย
สวัสดีครับ
ระบบเร็วอยู่นะ
เพื่อนทางที่
ถอย
พอดีผมอยู่ที่กมสามห้าบางนาตราดครับผมอยู่บริษัทเจวีมา
เร็วหลวม
ไม่มีวันไม่เกินก็คือหัวเก่งมีลายเป็นมีเรื่องเกี่ยวกับการออกออกมา
ระบบไวดีนะ เอวหลวมไหมพี่เอวหลวมใช่ไหม ให้พี่เก่งเอวมันหลวมใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเอามือจับดูดิ เอวมันหลวมไหม โอ้ได้เรื่องอยู่เอวหลวม เอวมันหลวม หลวม ฮะ นี่แหละเขาเรียกว่ารถเอวหลวมถ้ามัน มันวงสวิงมันเยอะ
เดินเดินเดินไม่เท่ากัน
เดินไม่เท่ากันบ่ ฮะ
มันไม่เท่ากันเพราะไอ้นี่มันไม่เข้ากันหรือเปล่า
อ๋อมันเดินไม่เท่ากัน
ที่เดินมามันไปข้างเดียว
อ่า เร็วอยู่นะระบบถือว่าเร็วอยู่ เสียงน้ำมันก็ฉีดดีอยู่ โอ้เปิดยาก แต่เครื่องดีอยู่ครับ เครื่องกำลังดีอยู่ ก็มีเอวหลวมนะ เอวหลวม แต่ระบบเร็วครับตัวนี้เร็ว อ่าระบบระบบ control ก็ใช้ได้ ระบบ auto control ก็ใช้ได้ครับ ทำงานก็เร่ง พอวาง control ก็ผ่อนลง พี่เก่ง เครื่องสวยอยู่เด้ เครื่องสวยอยู่นะ ตัวเนี้ยน่าลุ้นอยู่ เครื่องงามอยู่เลย โอเค ก็ก็ก็ดูเอาไว้อ่ะ อ่าดูเอาไว้ แต่แต่เอวหลวมแห้ง ในชาติขนาดจะมีห้อยส่งมาแล้ว ในชาติก็ เปิดฝาข้าง ผมเปิดบ่ออก
เฮ้ยกุญแจ
เอามือกดเข้าไป เอามือกดเข้าไปในปุ่มมันจะออกมาเอง
เอานึกว่าใส่กุญแจ
เออ ผ่านอยู่นะ
ตรงนี้ผ่านอยู่
ถ้ามันบ่แพง
ก็ก็ไม่แพง
ขันอยู่วังถ้าอยู่วัง
มันจะมันจะเป็นรุ่น E ไหมล่ะ
ฮะ
รุ่น E ตามนี่เลยไหม
รุ่น E ครับ
ตามสติกเกอร์เลยไหม
อ่า E ครับ เพราะว่าแพงอ่ะตัวเนี้ย น่าจะแพงอยู่ เพราะว่าระบบมันดีอยู่แต่เอวมันหลวมนิดนึงแค่นั้นแหละ ก็เฟืองหนึ่งอ่ะหลวมประมาณเฟืองหนึ่งเลย เนี่ยตัวเนี้ยไดชาร์จน่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วน่าจะเปลี่ยนมา
มานั่นแหละ
เออเปลี่ยนมาเพราะว่า
เออเขาต้องเขาต้องทำมา
เนี่ยน็อตก็ยังเงาเงาอยู่ก็น่าจะทำเลยเพราะว่ารถจอดส่วนมากมันมีปัญหา
เขามีรอยถอด
ครับมีรอยถอดอยู่
มีรอยถอด
เขาอาจจะถอดออกเฮ็ดสีหรือเปล่า ตอนเขาพ่นสีไดชาร์จเขาออก
ส่งบำรุงเหรอ
เขาอาจจะประกบตัวนี้ตัวนี้อาจจะขึ้นสนิมแล้วก็มา
อ่า ครับ
มาเปลี่ยน
ครับ ส่วนปั๊มก็แห้งดีอยู่นะ
เออข้างล่างมันมีน้ำมันแตกอยู่
เออครับแมน
เยิ้มๆอยู่
ของแพ้ control
ยาก
แพ้ control แพ้ control เปิดเปิดฝาข้างดูหน่อยพี่เขียน
ต้องดูฝั่งนู้นต้องดู
บีบเข้าไปกดเข้าไป เออแล้วก็เปิดออก
ต้องดูต้องดูปั๊มตั้งปั๊มอ่ะ ดูปั๊ม
ปั๊มแห้งอยู่เป็นแพ้ control อ่ะ
น้ำ น้ำมันออกมาจากไหนเนี่ย
มันออกสายนี่ สายรัดตัวนั้น
อ๋อสายปอกรถ
ครับ เห็นปะ
แต่เรื่องเหล็กโอเคยังเงียบอยู่
เนาะ
เออเหล็กยังใหม่ๆอยู่
เล็งเอาไว้เล็งเอาไว้เบอร์อะไรเล็งเอาไว้
เหล็ก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลองดูเราไปดูในโบชัวว่าเขาเปิดราคาเท่าไหร่
อืม
ไปเดินดูคันอื่น
ถ่ายรูปไปแล้ว
โอเค
นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ
หนึ่งสี่ตัวเลย
โอเคไป เราไปดูคันอื่นกันต่อดูกันคลิปหน้าครับว่าเราจะสนใจคันไหนครับ
สวยเลย
ไหน
ยับเยิน แล้วมีอะไรแยะ
มีอันนี้มีอะไรหัวแยกให้ด้วยเลยอ่ะ
มีลูกกี่ต้มอะไรเงี้ย
อืมโซ่มันโค้งแล้ว
ว่า
มนแล้ว
บ้านครับ
หล่อเลยอะ
ดูคันต่อไปครับ